สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณ พลมานพนะคะ มาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พุทธสาวกชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องวานรินทชาดก พญาวานร เจ้าปัญญา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ชาดกคือเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ในชาติต่างๆนะคะ ก่อนที่พระองค์จะมาประสูติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า การศึกษาชาดกแต่ละเรื่องก็จะได้ข้อคิดหรือคติเตือนใจมากมายค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องวานรินทชาดกค่ะ
เฮ้ยอากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆเลย ไปหาผลไม้กินที่เกาะฝั่งโน้นอีกดีกว่า พี่เคจ๊ะ น้องแพ้ท้อง อยากกินหัวใจลิงอ่ะพี่
ได้สิจ๊ะน้องรัก พี่สังเกตมันมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวมันเที่ยวหากินเสร็จ มันก็ต้องกระโดดข้ามฝั่งกลับบ้านของมัน พี่จะไปนอนรอจับมันบนแผ่นหินแผ่นโน้น วันนี้น้องต้องได้กินหัวใจลิงแน่นอน
เย็นละ ต้องกลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เอ๊ะมองจากตรงนี้ ทำไมแผ่นหินมันดูสูงกว่าเมื่อเช้านะ แม่น้ำก็ไหลเอื่อยเฉื่อยเหมือนเดิม ไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงนี่นา สงสัยจะมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย ต้องทดสอบซะหน่อยแล้ว นี่เจ้าหิน วันนี้เป็นไงบ้างอะข้านะ กินผลไม้ฝั่งนี้ซะอิ่มแปร่เลย แล้วเจ้าอ่ะ กินอะไรยัง เอ๊ะเจ้าหิน ทำไมวันนี้เงียบไปอ่ะ
เอ๊ะเจ้าลิงประหลาด พูดกับหินได้ด้วยเหรอ
นี่ หรือว่าเจ้าโกรธอะไรข้าอ๋อ มีอะไรก็พูดออกมาเหอะ อย่างเงียบแบบนี้ดิ เจ้าหิน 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 โกรธข้าจริงๆหรอ
เอ๊ะ สงสัยวันอื่น หินมันคงจะตอบเจ้าลิงแน่ๆ เอาละ เราคงต้องสวมรอยเป็นหินสินะ อะไรหรือเจ้าลิง
นั่น เจ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าเหรอ ก็จระเข้ไง
จระเข้เหรอ แล้วเจ้ามานอนที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็ข้าอยากได้เนื้อหัวใจของเจ้า
อ๋อ คิดจะจับข้ากินว่างั้น ทำไงดีอะมีทางกลับทางเดียวซะด้วย ไม่กลับก็ไม่ได้ เสือฝั่งนี้โคตรดุเลย อ๋อ ได้การละ เอาละเจ้าเข้ข้าตกลงจะสละร่างกายให้เจ้า เจ้าจงอ้าปากคอยงับข้าก็แล้วกัน
เออ ว่าง่ายอย่างนี้ดี เอาละข้าจะอ้าปากรอ เจ้าโดดมาได้แล้ว
เจ้าเข้ เจ้าคงลืมไปว่าเวลาที่เจ้าอ้าปากอ่ะ ตาเจ้าก็จะหลับไปด้วย แล้วเจ้าจะมองเห็นข้าได้ยังไง เอาละอ้าปากไว้นะ ข้าจะโดดแล้ว
เฮ้ย เจ้าลิง
ฮ่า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 เจ้าไม่ได้กินข้าหรอก เจ้าเข้เอ้ย
เออ จะว่าไป มันก็อัศจรรย์จริงๆ เจ้ารอดพ้นจากปากข้าได้ เพราะเจ้ามีคุณธรรม4ประการ นั่นก็คือ 1. สัจจะ เจ้าบอกว่าจะโดดมาหาข้า เจ้าก็มาจริงๆ 2. ธรรมะ คือปัญญา เจ้ารู้จักพิจารณาว่าถ้าทำอย่างนี้ เจ้าจะรอดตายได้ 3. ทิฏฐิ คือความเพียร 4. จาคะ คือการสละชีวิต เจ้ามาถึงปากของเราแล้ว แต่เราไม่อาจจับเจ้ากินได้ นั่นก็คือความผิดของเราเอง อันคุณธรรม4อย่างนี้มีแก่บุคคลผู้ใด ผู้นั้นย่อมรอดพ้นจากศัตรูได้
เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะ คุณครูขอสรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่องวานรินทชาดกนะคะ ผู้มีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองเหตุผล มีสติมั่นคง ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับตนเองและคนรอบข้างได้ค่ะ ต่อไปเป็นคำถามชวนคิดนะคะ ให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามกับคุณครูนะคะ คำถามคือพญาวานรทำอย่างไรจึงรอดพ้นความตายจากจระเข้ได้ค่ะ ข้อที่ 1 ใช้สติปัญญาแก้ปัญหา ข้อที่ 2 ใช้ความเมตตา 1 2 3 ใช่แล้วค่ะ ก็คือใช้สติปัญญาแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เมื่อนักเรียนนำหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของป.2 ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดไปหน้า 28 ค่ะ ให้นักเรียน อ่าน ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะ วานรินทชาดกนะคะ และให้นักเรียนเรียงลำดับใหม่ 1 ถึง 5 ให้ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน จากการที่ได้รับชมรับฟังเรื่องวานรินทชาดกนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะชอบ และนำข้อคิดไปปฏิบัติตามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ